Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and
แหมถือดาบสะเท่เลยนะเนี่ยนะคะ ก็ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GNINDY นะคะ แล้วเราก็มาอยู่กับเกม Minecarft นะคะ เซิร์ฟ ability MC ability นะคะ เราก็อยู่กับคุณ s i STCC นะคะ วันนี้ ชื่อเขาก็ ชื่อว่า
อย่าปิด PVP ดิ
เอาพูดเลยดิ พูดดิ
ก็พูดแล้วนี่ไง
เออชื่ออะไร
Green Ks Gamer อุ้ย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 มันดอกไม้สีอะไรอ๋อไม่ใช่
นะคะเขามาจา กรายการกิน KS Gamer นะคะ
ต้องการดอกไม้สี
นั่นไงสีแดงนั่นไงนั่นไง
อะไรก็ได้ ไหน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 
ข้าพเจ้าเห็นแล้วนะคะวันนี้
เฮ้ยเหลืองแดงเขียวมา
แด ง
เลย
มีด้วยเหรอวะดอกไม้เขียว
เก็บ ไม่รู้ทำเอาเลย
นี่ไงดอกไม้
ไม่รู้สนใจหมาก่อนอุ้ยอุ้ย
ระวังหมากัดเนอะ
ฆ่าเสร็จแล้ว
บ้านใครอ่ะ
แต่ทุบดอกไม้ข้านะ
วิวิ ดี
ดอกไม้เต็มเลย
เรามาเกรียนบ้านนี้กัน
เฮ้ยดอกไม้เต็มเลยแต่ทุบไม่ได้
บ้านนี้ทุบได้ โอ้โหเอาแล้ว
ไหน บ้านไหน
เนี่ยบ้านหินเนี่ยเอาแล้ว
ไหนบ้านไหนอะ
เอาแล้วบ้านนี้มันมีหินเนี่ย
บ้านหินอยู่ไหนอะ
ก็บ้านที่มันเป็นหินเนี่ย
มันก็หินทุกบ้านไหม
หินไง บ้านที่มันแบบที่เจอดอกไม้แล้ว เธอไปไหนล่ะนี่
ลูกอยู่ตรงที่มันมีน้ำพุอะรับ CPA นี่คือน้ำพุ โอ้โห ดอกไม้หายไปไหนหมดเรายึดครองบ้านนี้เลยไหม
อืม เอาไปไหนอ่ะ อ๋อไปซะแล้วเอ้ย พามาด้วยเลยเนี่ย จะขุดเพชรหรือ อ่า
โอเคได้หิมะมาแล้ว เอาแล้วซันไปไหนแล้วอะ
อยู่ตรงนี้มาหาที่สร้างบ้าน สร้างเมือง
ที่ที่มีดอกไม้
ที่ที่มีดอกไม้นู่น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 ภูเขา
ไหน
ภูเขา ภูเขาเฮ้ยตรงนี้เจอดันเจียนใครไม่รู้ขุดอย่างดีเลยนะ
ดอกไม้จะขุดได้ไหมเนี่ย
เราเคยเจอทองเซิร์ฟเนี่ย
เฮ้ยขุดได้ด้วย น่าได้แล้ว
นี่อยากขุดให้อยู่กันใช่ไหมเดี๋ยวจะอยู่ให้ดู
ดอก
ตรงนี้ขุดได้
สีแดง
เอ้ยอ้ายตาย <sighs>
ซันเอาไหมย้อมสีชุดเกาะ
ฮะ
เอาไปย้อมสีชุดเกาะ
ที่ไหน
ดอกไม้เจอแล้วไง พวกประตู private ก็เอาถูกด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นคน private อะไรอย่างนี้เลย
รับ TP
กดหินก่อนครับกดหิน รับ TP อะไรยังไม่เห็น TP มาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง ชื่อเรื่องชื่อตัวชื่ออะไรนะลืม อ๋อตัว S อยู่ข้างหน้า รับ ตอนแรกนะคะโปรเจกต์รายการ เรานะคะก็คือว่าเราตายอีกแล้ว ใครมี skype แอดมาทีต้องมีนะครับจะโปรโมทเซิร์ฟ ไม่มีไม่มีแล้วมึงพูดหาพ่อง
เจอเหล็ก
ปะหาแรกมา
เหล็ก
ชอบหล่นไม่เอาละอันตรายอีกแล้วโอ้โห <laughs> ลงไม่บอก
ตอนนี้กำลังขุดหินลงไปข้างล่าง
เฮ้ยเราเจอผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย เฮ้ยลองโทรถามคนนี้ดิ
มีสกายไหม
มีเดี๋ยวนะ อายุ11ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอายุ11
อุ้ยอุ้ยตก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 อุ้ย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  ไม่ตาย
คนเนี้ยเอ้ยคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ใช่นะผิดคน คนนี้เขาทำ intro ให้เรา50ถูก ประกาศหาคนมาเล่นดิ มีอะไรครับ ประกาศ
อุ้ย
เออ โอ้โหเสียงหลอนอะเสียงในเกมเริ่มหลอน
รีบมาเร็วซัน
ฮะไปไหน
รีบมานี่เร็ว
เฮ้ยประกาศหาคนมาเล่น ประกาศอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนยาฮิว
ประกาศ ประกาศอะไรวะ
สงสัยที่นี่มีคนใช้ command block แน่เลย เราอยู่ที่เหมืองอ่ะ
ทีพีไปละ
เอากดผิด
โอเค โหสีเสื้อจ้ามากสีแดง
อ๋ออยู่ไหนเราปล่อย เสื้อเรามีเอฟเฟกต์ต่อยแรงด้วยนะ
แล้วมันจะเปลี่ยนสียังไงอะ
เปลี่ยนสีก็วางชุดเกราะไว้ด้านล่างแล้วก็วางไอ้สีที่ส่งให้ข้างบน มันคงไม่เจอ creeper เหมือนเซิร์ฟแบ็คคาร์บอะนะ เขียวเหมือนกันเล้ย
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงสไปเดอร์ทำให้ผมตกลงไป
โอ้ หมวกสีแดง
ท่านช่วยด้วย
ไหน
ตกลงมาแล้ว
อ๋อ โอ้โหตายแล้วถ้าตกลงไปนี่ก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย
กระโดดลงมาในน้ำที่มีน้ำอยู่
บอม
ลาวาก็มี
มันบุ่มนี่ว่าไม่ได้บอม
โอ้ย
GPS C P เฮ้ยตอนทุกคนมันมีคนขุดเหมืองอยู่หนึ่งคนอะ เขาบอกเขาจะหาคนเล่นด้วย อะ ประกาศหาคนมาเล่น PVP โอไม่เอาค่ะ เรามาขุดขุด ขุด ขุด ขุดไงไม่รู้ละ เฮ้ยตรง
โอ้โอ้โหโอ้โหชีวิตจิตใจ
เมื่ อกี้ลาวาตรงนู้นใช่ปะแสดงว่าโครอยู่ตรงนี้ มันก็แสดงว่านี่มันต้องมีเพชรอยู่แถวๆนี้แน่นอน
แต่ก็ขุดไม่ได้อยู่ดีเพราะมีที่ขุดหิน
แต่เรามีที่ขุดเหล็ก
ครับกล่องครับก่อน
อ่า
เราจะสร้างบ้านกันใต้ดินเนี่ย
เอาเวละ เชิญแต่เราไม่เอ้ยเราอะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องสร้างบ้านเนี่ย เอ้ยมันเห็นอะไรทองทอง
มีเหล็ก มี อลอดิงก๊อตปะ
ใครมี อะ ไม่มีเว้ย ไม่มีอะ
ต้องหาเหล็กมา
ต้องขุดอย่างระมัดระวัง
เราหาเหล็กอีกอันหนึ่งแล้วก็ได้ที่ขุดแล้ว
นี่ เริ่มมีโคแล้ว โหเดี๋ยวเราขุดเหล็กให้ก็ได้
ไปส่งเรามาสกาย
ถ้าเจอโคแถวนี้มันก็ต้องมีเหล็ก อะนะไม่รู้นะสัญชาตญาณบอก
อิงไทยแลนด์เขียนว่าจุดจุดจุด
จุดๆคุณคิงเขาเป็นอะไรอ่ะ
ครับไอ้นี่ก่อน
ได้มันเพียบเลย แล้วจุดๆนี้นะคะเรายังหาโครเอ้ยหาเหล็กไม่ได้ แต่โคเยอะมาก เพราะว่า มันอยู่แถวๆลาวามันก็น่าจะมีพวกแร่เยอะเหมือนกันพอสมควร นะอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เดินมาลาวาลาวามัน ลาวาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะเดินไปตรงนู้นกัน
ถามเนี่ยถ้าฉันกับพี่คนเนี้ยในวงกันเนี่ย จมน้ำพี่จะเลือกช่วยใครไอ้นั่นตอบกลับมาว่าแล้วเธอไปทำอะไรกันสองคน
นี่ทำสะพานเชื่อม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอย่านะอย่านะ อย่านะอย่า
โอ๊ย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  ยังมีที่ฮิวอยู่เลยไหนลองต่อยด้วยดิ
ฮะ
เปิดพี
หิว ทำที่หิว เอ้า ตัน เย็ดเป็ด
อุตส่าห์งั้นเจ้าก็เป็นที่เก็บของค่ะไป
โอเค ได้ ของค่าเยอะ ข้าชอบเล่นของ
นี่อีก โคตรงนี้อีก
เล่นหมดอะ
เอ้ยโคปักโคปักโคปัก
โค เอาวะล่ะ เยอะเลย
ไม่เอาต้องการเหล็กตอนนี้
ขุดขุดไป เดี๋ยวก็เจอ
เจอเหล็กแล้ว2 อัน
ไหนไหน ตรงไหน
อ่ะ
เจ้าอยู่ไหน
ไม่เผาแล้ว
อ๋อ
งั้นเอาไอ้นี่ไป
ไม่เอาไม่เอา เอาไปเถอะ
ขอทอส2 อัน
คอป ฟอร์เนส
เนี่ยมันมืด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทอช อ่าฮะ เราอัด คลิปหลายๆคลิปแล้วเอามารวมกัน ได้หรอ
เป็น part
เอา ใช้แคม
2อาจจะมีคนมาเล่นด้วย
ใช้แคมตาเซียไอ้นี่แคมตาเซียตัดต่อ เราขอเล็ก10 อัน ไม่ใครมีไฟมั่งตอนเนี้ย ใครมีสติ๊กติดตัว ไม่มี
เอาสติ๊กติดตัว 2 อัน
ถามเองตอบเองเพื่อ เราไปอยู่ตรงนู้นก่อน เผื่อมันจะมีอะไร
สติ๊ก 2 อัน
โทษโทษ เมื่อก่อนเราเคยเจอทองอะขุด ขุด ขุดแบบยังไงไม่รู้ได้ทองมาเฉย
นี่วายเท่าไหร่วาย28
โอ้โห เจอละ Y28 มันต้องเจอ Y12 ไม่ใช่เหรอ เพราะว่าต้นทาง
โยน โยนโยนอะไรก็ได้ โยนทอเอ้ยโยนทอสมาให้หน่อย
ต้น อ่ะ เอาท้อจากตรงนี้แหละ
อ๋อเฮ้ยเอ้ยเราปิดอะไรเนี่ย
ไหนไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอะ ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
รูไหน รูอะไร
รูที่เพิ่งปิดไปเมื่อกี้
ไหนอะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราขอติดไฟ นี่ไงมีสติ๊ก2แท่ง
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ มันมืดจังเลย
นี่ นี่โชคดีแล้วเราสติ๊ก9อัน ดีนะพกไอ้นี่มาด้วย พกสติ๊ก
ทำโค
อ่ะ โคเอาโคไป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 
ข้าฝากเจ้าโอ้โหมีตั้ง34 อันข้าฝากเจ้าไว้แค่เนี้ย
โอเค โอเค เดี๋ยว
งั้นเราเอา stick ที่เหลือไปแล้วก็เอาทอสไปชุดหนึ่ง
อุ้ย เดี๋ยวข้าว่าข้าคงต้องไอ้นี่แหละ กด
ก็อยู่ไหนเนี่ย
ปิดคลิปแหละ เพราะว่ารู้สึกไฟ มันจะเยอะอะนะ กลัว
ออสไป
ตัดต่อนานมาก อิฟอาย อิฟอายแล้วว่า เฮ้ย คนดี
อืม
เจ้าลองมาขุดตรงนี้สิ
ทำไม
ดูดิ ข้าว่ามัน
ข้าไม่รู้ข้าหาเอ้ย วาย12แล้ว
จริงดี เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  อุ้ย ข้าเจอของดี
อะไร เลขเหรอ
ข้าเจอเหล็ก เอาแล้ว ดีมากเลยนะ เหล็ก ปึ๊บ อ้าว กำ Y12 นะ
ครับ
ข้าจะขุดไปเรื่อยๆ ชั้นที่ Y12 หรือยา O12 นั่นเอง อ้าว
ปักไฟเอาไว้ตรงนี้
ข้ากลัวว่าจอบข้ามันจะหมดซะก่อน เฮ้ย เจอเหล็กแล้ว มันต้องมีของดีๆแน่
ไป
มีเหล็กเนี่ย
เอาหินไป
มีลางสังหรณ์
เอาไม้ไป
มีลางหมาหอนว่ามันต้องมีอะไรดีๆอยู่ตรงนี้ เจ้าไปเอาไม้มาได้ยังไง
เวลาพิษ
ฮะ ไหน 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ ขุดรอบๆ คือมันจะมีลงเรือ
เวลาพิษของอัว
เออ เอาไปเถอะ ไม่เอา ไม่เอา ใช้ไม่เป็น ข้าต้องการเพชร ข้าต้องการ
อย่าเผลอขุดละเอ้ยขุดก็ได้
redstone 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 ค่ะ
ลาฟอน
โอ้โหเพียบ
อย่าขุดเลยลาพิษ
อ่ะ เดี๋ยวข้าให้
ไม่
เอาไป เอาไป อึ๊บ
ลาพิษมันข้าชอบ
ข้าจะเอา redstone ข้าจะไปขาย
เออเราไปแล้ว เออเดี๋ยวเอาลาพิษไปขายได้ไหมเนี่ยมีลาพิษขายไหมเนี่ย
ได้ เดี๋ยว ถ้าเกิดตรงนี้มี lapis
ลาพิษลาชูวี่
ลา
มีลาพิษก็ต้องมีสีฟ้าดิ
มา ลา ลาก็ลามาลา
เฮ้ยเจอกองครับเฮ้ยเจอโค สำคัญที่สุดครับตอนนี้ โอ้โหแตกคามือเลย
อะไรนะ
อะไร
อะไรแตก
ขวดแตก
อ๋อ ข้ารู้สึกความมืดที่คืบคลานเข้ามา
ว่าอะไรแตก part หน้าอาจคุณคิงอาจจะมาเล่นกับเราก็เป็นได้
ก็เป็นได้ ตอนนี้คุณคิงอยู่ในสภาวะที่ไม่รับสายใครเลย
คุณคิงเขียนจุดจุดจุด
นั่นแหละ
โอเคขุดเหล็กได้แล้ว มีที่ขุดเหล็กแล้ว เดี๋ยวขุดไอ้พวกนี้ไปก่อน
เฮ้ย ได้ยินเสียงน้ำ
ไม่ยินเหมือนกันนะข้างนอกก็แบบ
ได้ยินลาวาด้วย ไม่ใช่ข้างนอกอะ
ไอ้บัส ตอน pickaxe กลับมาใหม่ได้ กลัว
ดินมีอะไร ทำไมตรงนี้วะเนี่ย ดิน
บัสตอน pickaxe กลับมาใหม่
ข้าว่าลางสังหรณ์ไม่ดีแหละ รู้สึก เสียงมันลึก เสียงลาวามันคืบคลานเข้ามา
นี่เปล่า
อ่ะ
เออ ตายไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องขุดไปข้างหน้า อุ้ยทำไมเซิร์ฟนี้ดีจังเลยบั๊กแล้วสกอร์นั้นสามารถกลับมาใหม่ได้ไม่กลับแล้ว
แตกคามือ โอ้ทางมันวนไปวนมา งง แต่แล้ว
อาจจะเจอลาพิสลาชูลี่ก็ได้ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้มันอะไรโอ้โห
เฮ้ย เจ
เจอเหล็ก
อ หินเหล็กไฟ วงหินเหล็กไฟ ถุยไม่ใช่
ลงไปนรก เอ้ยเรารอดักเขา
ใครอะ
ถอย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  มองไม่เข้าตัว
ข้าเจอเหล็กเอาไหม
เจ้าเก็บไว้เถอะ
โอเค
ตอนนี้กำลังมาขุดโคอยู่
โอเค เจอหินกรวดแหละ
ไปทำเป็นนรกแล้วไปจัดการทำอาชีพเมนต์ให้ครบไปดีเอ็น
อุ้ย อุ้ย คนดี
ว่า
มานี่เร็ว เร็ว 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 ดี เร็ว
ยังไง
เร็ว
ได้หมด
เร็วเพชร ได้เว้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด ให้ข้าด้วยดิ ข้าเป็นคนเจอ ให้
อ๋อเจ้าได้ไปอันหนึ่งแล้ว
มีกี่อัน
มีสาม
เออจะแบ่งกันยังไงวะ
ก็เจ้าได้ไปอันหนึ่งแล้วนี่ หรือว่ายัง
ได้ไปอันหนึ่งแล้ว ก็อีกอันหนึ่ง สี่อัน
อีกสองอันก็อยู่กับข้า
อ้าว
ก็หาผู้โชคดีหนึ่งคน
เดี๋ยว ลองขุดกัน
ได้รับของข้าไป เจ้าเป็นคนเจอแต่ข้าเป็นคนขุด
ลองขุด ข้าจะลองขุด ข้าจะลองขุดรอบๆ
อ่ะข้าฝากไว้กับเจ้าดีกว่า อย่าเอาไปใช้อะไรแล้วกันล่ะ
เออเขาไม่ใช้อะ
เออไม่อันนั้นน่ะ
เขาเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์
ข้างนอกนั้นน่ะ
เขาจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์อ้าว
นั้นอย่าเอาไปใช้อะไรนะ
ดับไฟ
ไปให้ผู้โชคดีเรา
ทำไมเอา
ผู้โชคดีที่มาดูคลิปแล้วอยากเล่น
ใช่ เพชรเม็ดหนึ่งนี่แบบ
เจอคืออะไร
เจอ
หรอ
เจอหิน ข้าเจอเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตกใจดูว่าทอง แท้ก็ดินเนี่ย
ตอนนี้
วายเท่าไหร่เนี่ยวาย12ยังวาย12อยู่เลย
โอ้โห
เรายังไม่คืบคลานไปไหนเลย
ก็คืบแล้วไงว่าตะกี้เจอเพชรไปเอาแตกคามือเลย
เฮ้ยทำไมใครของใครแตก
ของข้าเอง
มันเพื่อสะเก็ดถึงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอทางวนกลับ
เฮ้ยเดี๋ยวดี
ไอ้ทางนี้เหมือนไม่เคยมา
ข้าว่าข้าได้ยิน
ทาง
เสียงฮีโร่บาย มันหลอนตูดอะ
เดี๋ยวข้าเดินไปทางนู้นเองเจ้าเดินไปทางนั้นเถอะ
มันอยู่ข้างล่าง
ทางนี้ทางตัน
กิน กินไก่
ลากลงน้ำ
เหมือนมันตามหลังข้าบอกว่าหรือเราหลอน
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้โห
เหมือนเราวนกลับมา
ที่เดิมฮีโร่บาย
แล้วก็ต้องขุดทั่วๆตรงที่เจอไดมอนด์
อ่า ขุดทั่วๆเมื่อกี้เจอตรงไหนอ่ะ
เอา ไม่รู้ดิ
เดี๋ยว
ไอเห็นเจ้าขุดมาแถวๆเนี้ยเมื่อกี้เจ้าเจอตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วเจ้าก็ขุด
อ่า ก็ลองขุดบนขุดล่างขุด อุ้ยเจอเหล็ก เจอเหล็กมันต้องเจออะไร
เด็ก
เจอโคเจอเหล็กเจอแม่งทุกอย่าง
เจอโคแต่ไม่ขุด ให้ตันขุด
ข้างบนข้างบนนี่มีอะไรแน่เลย
สุด ต่อหินขึ้นไป
กลัวมันจะไม่ใช่ Y12 ต่อหินขึ้นไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ตอนนี้ใครจะสามารถเอาจอบมาให้ข้าได้มั้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ pickaxe
โอ้โหเจ้ายืนอยู่ใกล้ข้ามาก
เดี๋ยวก่อนนะ
รับปล่อย
ไหนไหน ไหน
ตกมาเลย รับหินปล่อย
ตรงนี้มีน้ำนะขุดอ้อมไป
ไป สติ๊กเจ้าก็ไม่เอาสติ๊ก
เจ็คข้าไม่เอาเฮ้ยดีเจลำไยออกแล้ว
โอ้ยสับ
ตรงนี้ข้ารู้สึกว่า
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ซ่อนอยู่ก็เป็นได้อะ พลังงาน พลังงานระวังตกลาวาเนอร์
เฮ้ยเล็ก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 เจอเด็กเจอเด็กเจอเด็ก
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
จะกบลาวาได้ไหม
เฮ้ยที่รู้
ลืมโจ๊ก
วางที่เผาก่อน ที่เผา
อุ้ยอุ้ยอย่าหล่นนะลูกนะ ดิกิดาลูกอย่าหล่น
หล่นลูกมอนะก็หล่น
ไอดีปลอมที่ข้าพเจ้าเล่นมาประมาณ2 ปี
เหล็กค่ะ เราอย่าเอาเหล็กค่ะ
เลขไหน
เหล็กในเนี่ย ในเฟอร์แนนซ์อะ
เฮ้ย เอางี้เราเอาทอง ข้ามีทองอยู่2 อันและข้ามี diamond อยู่2 อันข้าจะจัดกิจกรรม
อย่า diamond เก็บเอาไว้
เออทองอะ แบบ
ทองจัดการเลย diamond เก็บเอาไว้เผื่อโชคผู้โชคดี
ผู้โชคดีนี่ ผู้โชคดีนี่
ไม่มีโชค
ทำอะไรถึงโชคดี มาดูคลิปเราแล้วถ้ามันมาดูสัก 10
ไม่รู้ มาดูคลิปเราแล้วคนแรกที่มา cast กันเราจะโชคดี
โอ้โหมันคงลุมมานำ
ที่มีชัย
หญิงเดีย ใส่ซื่อบริสุทธิ์ ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ฮะ
ตายแล้วเหรอ
อืม เราไม่ตาย เราพูดว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์ตายอะ
ออกมาแล้วครับ ครับอีกอันหนึ่ง
อ่า หมวกสีแดงเนี่ยมันกิ๊บเก๋อยู่เลยกาว
เผื่อน้ำ ที่เอาสีเหลือง
อัดคลิปสัก45ละอีก อีก5 นาทีเดี๋ยวปิดคลิปเลย โอเค
โอเคน้ำหมดแล้ว
เย้เฮ้ยเราสร้างตรงบ้านตรงนี้ไหมแมว
ปิดลาวากัน
จะ ตรงลาวาตรงไหนนะ ตรงนี้มีลาวา อ้าวแตกคามือเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้ามีที่คราฟไหมเอ่ย
โอ้ครับอยู่ด้านโน้น
โอเค
ไม่ใช่ครับเราได้
ทำไมมัน
skill มาจากพี่ลุงพี่ครู
skill
ว่าชีวิตอะ เอาหาย กดเหล็ก เหล็กก็ไปทำอะไรได้อีกเนี่ย
เอาไปเผากินอร่อย ระเบิด
อะไรระเบิด
เอ้ย ตอนนี้เริ่มแหลกแล้วอะเราว่าปิดคลิปเลยดีกว่า เดี๋ยวที่เหลือเรามา
อ่ะ
เฮ้ย เรากดคอมพิวเตอร์
ก็ไม่รู้สิ
คนดูคลิปคนที่ คนที่เท่าไหร่ดีวะ คนที่มาแคสเกมกับเรานะคะ คนที่เสนอชื่อคนแรก เป็นคนแรกนะคะ ติดต่อมาทางวิกิไดนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปมาแล้วส่งมาให้พวกผม
คือยังไง
อ่ะคนที่ถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปว่าทำไมถึงอยากเล่น Minecraft กับคุณซัน
โอเค นะคะ ก็
ส่งมาถ้าเกิดคุณซันชอบก็เอามา
เอามา เอาเลยจ้า
เนาะ
เอาเลยจ้า
เฮ้ย อย่าคิดอย่างนั้นสิ
เปล่า
เอามา cast ด้วยกันแล้วก็จะได้รับ diamond 1เม็ด
อ๋อ
แล้วก็แร่อีกมากมาย
นะคะ
ที่พวกเราเจอแล้วพวกเราจะให้คุณ
ใช่ มีเพชรกันหยัดแล้วก็ เพชรกันหยัดนะคะ แล้วก็ทอง แล้วก็ โรสเลสนะคะ แล้วก็เลสโตน
โคตรเล็กเกี่ยวเลยเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับ spawn ก่อนแป๊บนึง set home มาก่อน
โอเค โอเค เราปิดคลิปแล้วนะ
ดีเดย์จะเดย์เจอปืน
C D ไม่เอา เราจะไม่เอาตามพี่เอก เดี๋ยวเป็นละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วยิงปืน
C U C U
ชูมอโล
C U C U Letter Year
จะ
เจอตีนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เจอตีน โอเค เรียบร้อย คลิปครบ